อร่อยไหม
กินได้อะค่ะไม่อร่อยหรอกเอาปะกินไหม
กินได้ ชิมดูกันชิมนิดนึง
ระวังร้อน
อร่อยนะ
โอเคนะ
อร่อย
กินแต่ไข่
อืม เอาเลยค่ะ
อันนี้อะไรเออกิน
นี่ไงไข่ ระวังลงไม่ไหม้นะลูก
อ่ะแล้วเอาแตงกวามาจากไหน เงี้ยนู้นนะ
mix มั่วไปหมด mix เอง
จะอร่อยนะ
หน่อยนะเอาอีกปะ อืม
ร้อน
อร่อยดีเหมือนกันเนาะ
มันร้อน ไม่ปอเลย
เอา ต้องเป่าให้ด้วยมันเด็กเลย เนี่ยเหรอ อร่อยไหม
อยากกินมะเขือเทศอ่ะ
อืมอืมอืม
ดีนะ
กินเองไม่เป็น
ชีวิตดี
ถ้าใส่น้ำปลาเนี่ยอร่อยนะ ไข่ซอส
อะไรนะ
ถ้าใส่ซอสใส่น้ำปลาอย่างเงี้ยอร่อยเลย
ใช่ใช่แต่พี่เป็นคนไม่ชอบใส่ซอส
เหมือนกันไม่ถ้า มันกินอย่างนี้จนติดแล้วอ่ะ
มันคลีนกว่าไง
มันติดแล้วด้วยพอใส่น้ำปลานิดนึงมันรู้สึกเค็มมากอ่ะ
ก็รู้สึกไม่คลีน
อืม
สบายเนาะ
ตั้งหลักเลย
เราเห็นบริการคนอื่นมาหลายวันละ
ได้ไหม แม่ไม่ชอบกินปลาดุกมากเลย
ชอบกินปลาพี่
อันนี้พี่ก็ชอบนะแต่
ปลาทุกอย่างค่ะ
พี่กลัวก้างอ่ะตอนเนี้ย พี่กินปลาชอบ
ก้างอลังการ
มันมีไข่ด้วยเหรอหรือเอามาใส่เอง
ก้างติดคอ
ไข่ไข่พะโล้อะ
อืม
แต่ไข่ปลาอร่อยนะ ชอบกิน
แต่เขากลัวหัวปลาพี่
อ๋อ
ไม่กล้ากิน
หลายคนก็มีนะ
เราเอาอะไรอีกไหม
เวลากินปลาก็ตักหัวออกไม่เวลากินกลัวไม่อิ่ม
อิ่ม กินไปเถอะพี่
เอาน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
น้ำสมูทตี้
เอานี่ปะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า ไหนก็ได้ไหนละ
ไหนๆก็ไหนๆละกินเถอะ
ตักหลัก
เอาช้อนมาดีไหมพี่
เป็นปุ๋ย
กินเองไม่เป็นไง
ไม่เกลียดล้าง ไม่กินยานะ
อะไรนะ
ไม่กินยาแล้ว
กินนี่ เดี๋ยวกินด้วยหลังอาหารอ่ะ อร่อยปะ
อิ่มแล้ว
นี่เหรอ
ควรจะอิ่มนะ <laughs> อันนี้รอบที่สองแล้วก็ ผลไม้สองอย่าง